ผมอยากจะทำคอมใหม่แต่ว่า ผมอยากรู้ว่าไอ้5080ที่เป็นของ ROG มันหายากไหมครับพี่เปาหรือว่ามันยังไม่มา
มากหายากมาก
ผมอยากทำแบบทำใหม่สักเครื่องหนึ่งแล้วแบบว่าเป็น ROG หมดเลยอย่างเงี้ย
หายาก
ผมก็ไปอ่านมาเขาบอกว่า5080ของ ROG หายาก
มันของมันแบบว่า ปกติก่อน
เพื่อทำตอนนี้ยังไม่ work ถูกไหมครับพี่
ไม่ work ไม่ work ไม่ work
โอเคครับ
รอให้มันปกติก่อนถ้าจะทำครับถ้ามันไม่รีบอ่ะพี่ยังไม่เปลี่ยนเลยตัวพี่ยังใช้40อยู่เลยใช่
เนี่ยโฟนมึงจะถามพี่เปาถามอะไรมึงถามดิ มึงจะถามอะไรพี่เปา
ผมว่าผมก็อยากทำคอมใหม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าไอ้น่ะผมไม่มีเงินอ่ะ
โอ้ยเฮีย
พูดอย่างนี้โดนส้นตีนเนี่ยทำคอมไม่มีเงินอ่ะ เอาจริง
พี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
เพราะถ้าพี่เปาบอกว่าอาโฟนงั้นถ้ามึงไม่มีเงินมาหาพี่ได้เลยและไอ้นี่บอกว่าพี่เปาแล้วผมแล้วครับพี่นี่แล้วผมแล้วครับพี่ว้ายหัวเติม
หัวเติม
พี่ผมหยอกเล่น
เลิฟ
พี่
ครับ
ว่าไงลูก
ทำอะไรกันนะครับ
สวัสดีครับ
ลูกสบายดีไหม
สบายดีครับ
ใช่เหรอ
ฮัลโหลครับพี่ยืนทำอะไรกันครับพี่
ใช่เหรอ
ฮัลโหลมือ ลูกสบายดีไหม
เลิฟ
สบายดีครับป้า
เลิฟ
โดนเบานะ
เลิฟเลิฟเลิฟมีรูปไหมเลิฟเลิฟเตะโชว์รูปดูรูป
ว้าย ปูอยากดูรูปอ่ะหนูปูอยากดูลูก
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวขอดูรูปลูกหน่อยซิว่าลูกยัง
มันให้ดูยังไง
กด F5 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 แล้วก็โชว์ your ID
ไปดิ
พี่ก็เห็นแล้ว
ไหนมาเลิฟเลิฟมาหาป้าซีมาหาป้าซี
เลิฟคุยกับเพื่อนเช็คเนี่ยแค่ขึ้นรถผิดแล้วก็ลงน่ะ
ลุงตอสลุงตอสครับ
เช็คอยู่แล้วตอนเอ้ยตายนั่นน่ะ
จำได้ครับ
ลุงตอส
สวัสดีค่ะ
หายไปนานเลยไปไหนมา
ไปเรียน
ลุงตอสครับ ลุงตอส
พี่ครับพี่ครับ
พี่ชายครับ
ลูกพี่
ของเงินหน่อย
ลูกพี่เขาเนี่ยครับเนี่ยพี่อยากดูรูปพี่ให้หน่อยดิว่ามันแบบมันโอเคไหม
คนนี้ครับ
ไหนครับไหนคนไหนครับ
นี่คนนี้ครับนี่คนนี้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 ผมยาวผมยาว
โอเคครับ
เนาะป้าเนาะเนาะป้าเนาะ
ครับ
ไปขออะไรไม่ให้ไม่มีแล้วมึงใครเนี่ย
คนนั้นเขาบอกให้มาขอพี่
เออไม่มี
ใครครับอันนี้
ไม่รู้จักกันมาขอเงินเดี๋ยวโดนถอนลายออกนะโอ้โห
ใจเย็นพี่
ครับ
เลิฟเลิฟมาหาป้ามามาหาป้ามาเลิฟเลิฟครับครับ
ว้าย
ป้าอยู่ป้าอยู่
รุ่นนี้
อยู่กับป้า
รุ่น อันนี้รุ่นละลายซับไหมเนี่ย โหลหนูรุ่นละลายซับไหมเนี่ย ทรัพย์สินป้ามันเยอะนะบอกก่อนตอนเนี้ย โอ้โหเปลี่ยนนามสกุลรอเลยเนาะ
ไม่เขาเป็นรูปมาตั้ง 3-4 ปีแล้วตอส
ใช่ค่ะ
แต่พี่ก็ต้องซื้อยากินอันนี้กินไว้กันไว้ด้วยโดดไม่รู้รู้มากมัน
ไม่ใช่
ซื้อไว้
มันไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ใช้
โอ้โห
ลูกต้องหลายปีแล้วลูกโอ้โหลูกแต่สมัยวัดอะที่ไปงานวัดแล้วนั่งตัวแข็งไง
อ๋อที่พี่บอกว่าลูกมาทักแล้วแบบพี่นั่งตัวแข็งกันนะ
4 3
ก็ลูกมันน่ารักเนาะก็ตัวแข็งธรรมดาแหละ
ไม่เราก็ต้องให้เกียรติน้องไง
อ๋อเล่นโลในเกมเป็นลูกแต่พอเจอตัวจริงตัวแข็ง
แหมมึงอย่าเจอบ้างนะกูอยากให้มึงเจอบ้างนะไอ้ตอด
มันของผมมันไม่ต้องเจอมันก็แข็งตลอดเวลาอยู่แล้ว
รู้เรื่อง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไปหายังไงเนี่ยเฮียไปหามายังไงเนี่ยลูกคนเนี้ย
เอ้า
อ๋อเป็นมาสามปี
เราเป็นมาต้อง 2-3 ปีแล้วตั้งแต่สมัยอยู่
เราก็เคยเจอกันแล้วนะ
แล้วหนูมีแฟนยังเนี่ยหายไป3 ปีน่ะไม่ถามที่เลยผมไม่ได้อะไรผมมีแล้วนี่ไง
ครับยังครับ
ยังเหรอ
ครับ
ทั้งสองเลยเหรอ
อันนี้ดีมเหรอ
ดีมีแล้วดีมีแล้ว
ไหนเนี่ยดีมมา
ไม่หนูไม่มีลูกหรอก
อ๋อแต่ดูน่ารักอยู่
ไม่แล้วเลิฟมีทั้งสองเลยเหรอ
คะ
มีแฟนยังครับ
ยังครับยัง
เฮ้ยได้ยินนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ถ้าหนูไม่มีก็ดีแล้วมีแค่พ่อแหละเชื่อพี่เพราะว่ามัน
ใช่ครับ
ใช่
พ่อพอแล้ว
มีแค่พ่อเนี่ยอุ่นใจที่สุดแล้ว
จริง
ได้ข่าวหนูได้ข่าวจากน้องมาครับ
ว่า
ได้ข่าวจากดีมา
ว่า
ป๊าป๊ามีลูกใหม่เหรอคะ
ไม่ครับ
เยอะแยะไปหมดเลยครับ
บึ้ม
ไม่เมื่อวานป๊าป๊าบอกว่ามีลูกสาวน้องมาใหม่
มันมั่วบ้านงานไปเรื่อยอ่ะลูกแต่ว่าลูกที่รักที่สุดก็คือเลิฟ
ไม่ป๊าป๊า
สมัยแรก
ใช่
อะไร
หนีไปไหนมานี่
รถมันจะลบรถมันจะลบ
พี่หมึกนะ
พี่ลบกับพี่แซนดี้
พี่หมึกก็ลบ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 
เบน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 
ป๊าป๊า
อะไร
อะไร
กูขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
กูขึ้นแล้วขึ้นไม่ทันขึ้นเลย
คือหนูได้ข่าวจากน้องมามันมี
ใช่ใช่ครับไอเราโชว์ให้พี่หมึกดูหน่อยเวลาพี่หมึกเจอหน้าหนูจะได้จำได้ให้พี่หมึกดูคนเดียวพอ
เพิ่งครับอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์ครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โห
ไอ้หมึกมึงจะทำแบบตาเบิกโพงโอซีได้ป่ะกูขอร้อง
อะไรไม่ใช่
ไอ้เหี้ยถ้าทำเป็นทรงแบบตาเบิกโพงโอ้โหกูนึกหน้ามึงออก
ผมก็จำไม่ใช่ผมก็จำไว้ว่าแบบคนไหนแฟนพี่ตอนไงเจอแล้วจะทักถูก
พี่ซื้อนี้มาให้หนูด้วย
ครับ
หนูเรียกอะไร
สุดยอด
3487ค่ะ
ไอพี่ซื้อมาตั้ง500เอามาให้หนูเนี่ย
ลูกมีกาแฟให้ป้าไหม
มีครับก็บอกอะไร
3938ครับ
ใส่กับมีดกับไม้ใส่ได้ทุกอัน
ลูกจะทำเสียงอ้อนป้ามากได้ไหม
ป้าดูเสียอาการ
ป้าคุยไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่เลยอ่ะลูกป้าขอ
ก็เลี้ยงมามันก็ต้องดูแลเองเนาะเฮียเนาะ
พี่เปารับลูกชายไหมครับ
อ๋อไม่รับครับไม่รับครับไม่รับไม่รับเต็มนะเต็มนะเต็มนะเต็มอันนี้เต็มนะ
ไม่รับลูกชายค่ะ
ถ้าลูกมีแฟนได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามมีแฟนครับห้ามมีแฟนห่วงคนนี้ห่วง
เขาห่วงลูก
ป้า
เป็นเรื่องปกติ
ครับครับ
อืม
หัวหมดแหละยกเว้นหนูอ่ะหัวหมด
มึงจะมีแฟนก็มีแฟนไปดี มีผมมีผัวกี่คนก็มีไปเถอะน้อง
นี่ไงหนุ่มกากินังรักจริงนะ
fivem มากูยังไม่มีแม่เลย
เนี่ยหนุ่มกากินังโสดนะหนูสนใจไหม
อ๋อ โสด
ไม่ใช่หนูจ้าหนูว่าของพี่เฮ้ยของพ่อเอ้ยของพี่ไม่ของพี่ก็
อะไร
ไม่ของพี่ชายพี่ใช้คำเนียงสำเนียงผิด
สำเนียงไหนกัน
สำเนียงผิดเนี่ยของพี่ชายพี่
คนไหนคนนี้เหรอ
ไม่ผมบอกผมใช้สำเนียงผิดของคนชื่อเลิฟอะก็คือของพี่ชายพี่
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ลูกลูกแค่ลูกแค่ลูก เออ ลูกหมดแล้วแหละรักเหมือนลูกเหมือนหลานเอ็นดูเขา
อ๋อเน้นเนาะพี่เนาะ
เอ็นดู
เอ็นดู
ดูเอ็นด้วยได้ไหมครับ
เอ็นดูอย่างเดียวเอ็นดูอย่างเดียวเอ็นดูอย่างเดียว
คุณพ่อเขาด้วยเนี่ยครับเนี่ย
ไม่ใช่
คุณพ่อคุยกับลูกสาวผมอยู่ไม่ใช่นะ
ฮะ
จะคุยกับลูกสาวผมไม่ใช่ไหน
อ๋อ
ตกใจเรียงประโยคปะ
แล้วเธอและลูกสาวไปไหน
แล้วลูกเป็นไงบ้างเนี่ยสบายดีไหม
สบายดีครับป้าเดี๋ยวหนูมาเล่นที่นี่เป็นหลักแล้วครับ
ใช่เหรอไอดีมา
ได้
หนูด้วยหนูความขึ้นแล้ว
ดีดีมกินอะไรอยู่ห่วงแดงแล้วเหรออันนี้ไงลูกคนใหม่ป้าเนี่ยชื่อ อะไรนะชื่อยูกิอ่ะใช่
ไซมอน
ไหนลูกเดี๋ยวป้าขอ
นี่ลูกพี่เปาหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ขอดู
อันนี้
ไอมอนมองครับ
โชว์ให้โชว์บัตรให้ป้ามึงดูหน่อยได้ไหมหนู
ต๊อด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 
ลูกพี่ต๊อดเหรอครับ
ใช่ใช่ลูกผม
ต๊อดครับ
ครับพี่
ลูกพี่ก็มีนะชื่อยูกิ
ไม่หนูต้องเป็นพี่สาวคนโต
เห็นยังหนูเห็นยัง
ต๊อดครับ
นะครับ F5 เลยครับ
หนูให้เขาดูหน่อยไป
ดูแก่อะค่ะเป็นพี่สาวคนโต
พี่สาวอายุเท่าไหร่คะ
เห็นยังมึงเห็นยัง
ยังเลยเขายังไม่กดมาเลยพี่
24ค่ะ
กด
ไปละ
ทำ
อ๋อ
ตรงนี้มึงดูตั้งใจ
น่ารักไหมลูกพี่น่ารักไหม
คุณอีฟใช่ไหมครับ
เยอะครับ
ครับใช่ครับ
ไม่แพ้แม่เขาเรียกว่าไม่แพ้แม่
ใช่
พี่ขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
เบาเบาเบาเก็บอาการกันหน่อยเก็บอาการกันหน่อย
ต๊อดครับ
ครับพี่ชาย
พี่มีลูกอีกคนหนึ่งนะครับชื่อยูกิคนนั้น
โอ้โห
อยากมียูกิและมีโซบะไหม
พี่เปานี่คือลูกสาวเยอะนะครับ
ยูกิครับ
นี่ไงแม่เขามีลูกสาว
แนะนำตัวกับอาตอสหน่อยอาตอสหน่อย
เป็นลูกของแฟนพี่ตอสโอเคเข้าใจ
เอาอีกแล้วเว้ยของเงินอีกแล้วเว้ยรายแรกมาอีกแล้ว
เริ่มงงกับความสัมพันธ์
เอาอะไรน้องอ่ะจะได้ไปเอาอะไร
หนูไม่ได้ขอค่ะฟัง
ขอตั้งหน่อยได้ไหมพี่
เอาไปทำอะไรครับ
ไปตั้งตัวครับ
เลข
4
เอาเงินอะไรครับน้อง
3ครับพี่
บอกว่าไปสร้างตัวเลขเอาไป10,000อะเลขอะไร
หนูไม่มีโอกาสได้พูดเลยค่ะ
4313ครับ
ว่าไงลูกแป๊บนึงลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
สร้างตัวเนาะ
ป๊าอยู่ที่นี่แถว
มึงเรียกว่าอะไรนะ
พูดว่าไงนะ
พี่ตอดครับพี่ตอด
อ๋อ สงสัยเราหูแว่วได้ยินว่าตะ
อ๋อ
ป้าเล่นที่นี่เป็นหลังไหม
ได้ยินเหมือนกันไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคโอเค
เอ้ายูกิไปแนะนำตัวกับนี่ซี่ กับไอ้
อาตอส
อาตอสหน่อย
ไหน
ให้เขาตรวจดูคุณสมบัติผ่านนี่ว่าผ่านบอร์ดที่จะเป็นลูก
ชื่อบัตรมีต้องมีไอแฮปนะ เอา
ลูกแม่แหม่มลูกแม่แหม่ม
ก่อนที่จะเปลี่ยนนามสกุลถามลูกๆในครอบครัวก่อนนะคะ
ไอ้ที่นี่เต็มบบ
อ๋อยูโอ้โหพี่เหมือนเคยเห็นแล้วนะ
เฮ้ยอะไรใช่ไหม
ครับเมื่อวาน
เดี๋ยวหาเพิ่มให้
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่นะขออีกที
เมื่อวาน
เจอกันเมื่อวานค่ะ
เจอแล้วครับเจอเห็นไอ้เขือไล่จีบอยู่
ฮะ
ไอ้เขืออีกแล้วเหรอ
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 โอ้โห
ไอ้เขือชอบจีบเหรอ ไอ้บอกใช่แล้ว
หนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าพี่เสือเขาคือคนไหน
ใช่ใช่ใช่จำได้ใช่คนนั้นแหละ
อีฟครับอีฟ อีฟอยู่ไหมอีฟ
มัน
ก็มะเขือที่อยู่นั่นไง
ตั้งแต่โผล่ไง
ครับ
พี่คนตัวเล็กๆเหรอ
ครับ
ฮะ
จดแล้วครับทำอะไรครับ
ไม่ได้จดแล้วนั่งฟังครับนั่งฟังนั่งฟัง
ตัวเขาเล็กๆอ๋อตกใจหมดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ตัวเล็กครับไม่ตัวเล็ก
แต่หนูอยากเป็นเด็กจิ๋วหลิว
อาตอครับ
ฮัลโหลใครจดทัน
ป๊าป๊าหนูอยากเป็นเด็กจิ๋วหลิว
ครับ
อะไรนะครับป๊าป๊า
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็SMD สล็อตว่างไหมครับ
ฮะ
อะไร
นะ
SMD สล็อตว่างไหมครับ
หนูจะมาอยู่กับป๊าเหรอ
เขาก็คิดอยู่ครับ
เอาดิพี่ต๊อดหญิงแก่งไงจำดี
ไม่เก่งครับ
เรื่องนะโทรหาเฮียมักแป๊บ
ได้ ทำไมลูกอยากมาอยู่มาไอ้นี่ล่ะ
ฮะ
ทำไมอยากมาอยู่ SMD
คุณลูกเขามาแล้วคุณลูกเขากลับมาแล้ว
หนูไม่ค่อยคุ้นกับแก๊งอื่นเฉยๆครับ
หนูก็อยู่กับป๊านี่ไง
ก่อนเลยเฮียกูไม่ว่างกูไปแล้วนะ
ก็นั่นแหละ
อะไรทำอะไรกัน
อยู่กับป๊าไงก็แก๊งอื่นหนูไม่ค่อยคุ้น
อ๋อเข้าใจ
ใช่
ไอ้หมึกไงไอ้หมึกไงไอ้หมึกไง
โอ้ยก่อนเลย
นี่ไงอยู่กับพี่หมึกไงพี่หมึกไง
ครับพี่
แต่ช่วงนี้แดกเยอะไปหน่อยแก้มมันบวมๆหน่อยนะช่วงนี้
โอ้ยขอโทษครับ
เขาเรียกว่ากินแซ่บช่วงนี้กินแซ่บ
ไม่
กินดีอยู่ดีพี่
หลายแก๊งเขา
โทษทีโทษทีดองโทษทีดอง
ครับพี่
make friend นะ make friend
make friend เนาะ
โอเค make friend อ่ะล่าสุดก็ happy ไม่ใช่เหรอตอนนี้ happy
happy ครับ happy happy พี่ เอาผมมีความสุขครับพี่
ให้เด็กตาดำๆได้ไหมครับ
โอเคน้องเดี๋ยวพี่ไปแล้ว
อยากอยู่กับพี่เป้าแบบเต็มวันสักวันไงพี่
ไม่มีหรอก
เออ
ตัว secret หายาก
ตัว secret เนาะ
เต็มวันไม่ได้ใช่ครับได้แค่ครึ่งวันอ่ะใช่
ครับผม
รับเลยครับคืออะไร
เด็กตาดำๆ
ดูตามไปดูตามแรงก่อนเดี๋ยวมา
ไปไหนตอน
โอเคพี่
ไปด้วย
ดูตามแรงครับ
โอเค เราก็อยู่แถวนี้แหละ
ป๊าป๊ามีรถสี่ไหม
ไม่มีไอ้มีปะวะน่าจะมีนะ
อารมณ์
น่าจะมีมั้ง
ไปด้วย
ไปแป๊บนึงเดี๋ยวป้าไปเปิดรถก่อน
ไม่เอา
ไม่ไปถึงพี่มึงกับง่วงเร็ว
รถครอบครัวรอรถครอบครัวแป๊บนึง
ตามรีซอร์มาเจอน้องๆคืออะไรครับ
อ้าวจริงเหรอ
หนึ่งวัน
272738
มันไปไม่โบสถ์ไปไม่โบสถ์ไปไม่โบสถ์เอาผ่านครับคืออะไร
ผมรอปะพอมี
เอารถไหมพี่เปา
ฮะ
โอเคไม่เอาผ่านเอารถไหมพี่
พี่เอาผ่านไปพี่เอาผ่าน
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ครับ
หนูขึ้นรถ